ถ้าทุกคนเคยเห็นคลิปที่แบบคุณหมอเหงื่อท่วม คุณหมอเป็นลม คุณหมอนอนกับพื้นนะคะ ทุกคนคือคุณหมอคือเหนื่อยจริงๆ
18 ขวดพลาสติกนี้นะคะ สามารถทำชุด PPE ได้ 1 ชุด ตอนนี้เราก็ได้ประมาณ 2 ชุด อ๋อไม่ใช่ <laughs> แต่ตอนนี้ปัญหาคือจุด drop point อยู่ตรงไหน อันนี้แหละคือท้าทายมาก เพราะตอนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยคือกำลังงงและสงสัยว่ามันจะมีใช่ไหมจุด drop point
สวัสดีค่ะทุกคน พยายามรีวิวคลิปนี้ของเรานะคะ เราจะมาทำชุด PPE ให้คุณหมอค่ะ เรานะคะอยู่กับโควิดมาก็จะประมาณ 2 ปีแล้ว แล้วก็ด่านหน้าของเราก็ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยมา 2 ปีแล้ว ถ้าทุกคนเคยเห็นคลิปที่แบบคุณหมอเหงื่อท่วม คุณหมอเป็นลม คุณหมอนอนกับพื้นนะคะ ทุกคนคือคุณหมอคือเหนื่อยจริง ๆ คลิปนี้ก็เลยจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะช่วยคุณหมอกัน พอดีว่าอุ๋มอิ๋มมาไปเจอเพจ U-Turn ที่เป็นเหมือนโครงการที่เราจะรวบรวมขวดพลาสติกอะค่ะ แล้วก็ส่งให้เขาและให้เขาไปทำชุด PPE ให้กับคุณหมอ และที่สำคัญนะคะ ชุด PPE ที่ได้จากขวดพลาสติกสามารถซักและใช้ซ้ำนะคะ <laughs> ประมาณ 20 ครั้ง ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะอธิบายวิธีการคัดแยกขวด แล้วก็วิธีการส่งต่อขวดไปทำชุด PPE ถ้าพร้อมแล้วไปดูได้เลยขออวดขวดก่อน อันนี้ก็คือเป็นขวดที่อุ๋มอิ๋มกับทีมงานเพิ่งเก็บกันเข้ามาผู้ทีมงานเราไม่ช่วยเราให้หยิบเองอย่างนี้เลยนะนี่เพิ่งเก็บกันเข้ามา เดี๋ยวเราจะอธิบายก่อนว่าไม่ใช่ขวดทุกชนิดทุกแบบที่บริจาคได้ ขวดที่สามารถบริจาคได้และไปทำชุด PPE ได้ จะต้องมีฉลากหรือเครื่องหมายคำว่า PET 1 ยกตัวอย่างเป็นขวดนี้นะคะทุกคนมันจะอยู่ตรงฉลากค่ะ PET นี่เป็นตัวเล็กๆแบบนี้ แล้วก็มีอยู่ตรงก้นขวดค่ะ มันจะแบบใสมากๆเลย จะต้องแบบเพ่งมองนิดนึงนี่ PET แบบนี้ค่ะ สมมุติถ้าเป็นขวดน้ำเปล่านะคะ ก็คือสามารถแยกฝาดึงสลาก วิธีการอ่ะเหมือนเราเก็บขวดขายเลยทุกคน แต่ว่าชนิดของขวดอ่ะเราแค่จะต้องเลือกว่ามันคือเพชรหนึ่งแค่นั้นแหละ
แป๊บนึง ตึ๊บดึงฉลาก เทน้ำให้เรียบร้อยแล้วก็บิดได้เลยอาจจะเสียงดังนิดนึงนะ
นี่ และไอ้สองส่วนนี้นะคะ ที่มันเป็นฝากับฉลากอันนี้คือก็ไม่ต้องส่งให้เขาเนาะทิ้งไป นี่ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็อูมิมเอาตัวอย่างมาให้ สมมุติถ้าเป็นแบบขวดลักษณะขุ่นๆแบบเนี้ยก็คือจะใช้ไม่ได้ อันนี้ก็คือเอาไปขาย และนี่นะคะคือขวดที่เรามีค่ะเดวิมอาจจะต้องขอตัวไปจัดการกับขวดพวกนี้ก่อนลืมบอกวิธีการบริจาคนะคะ สามารถบริจาคได้ 2 แบบค่ะ ก็คือแบบแรกก็คือไปที่จุด drop point ก็คือจุดที่เขาเปิดรับให้เอาขวดพลาสติกไปบริจาค แบบที่ 2 ก็คือจะส่งแพ็คกลับไปรษณีย์ค่ะ โอเคคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็ขอตัวไปจัดการก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันที่เรานำขวดไปบริจาคที่ปั๊มน้ำมันเลยก็ได้เนาะโอเคสำหรับนี้บ๊ายบายค่ะ โอเคค่ะทุกคนหลังจากนะคะที่เราและทีมงานของเรานะคะ เก็บขวดกันก็ได้ประมาณนึง วันนี้นะคะเรามีนัดกันไปที่จุด drop point ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหลังจากที่เราไปถึงจุด drop point มันจะมีขั้นตอนหรือรายละเอียดในการบริจาคยังไงบ้าง แต่ว่าตอนนี้มาช่วยเก็บกันก่อน และอยากจะบอกทุกคนว่า 18 ขวดพลาสติกนี้นะคะ สามารถทำชุด PPE ได้ 1 ชุด ตอนนี้เราก็ได้ประมาณ 2 ชุด อ๋อไม่ใช่ <laughs> แล้วก็เกือบ100 ขวดอยู่เนี่ยก็ได้หลายชุดเนาะโอเค เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวตัดภาพไปที่จุด drop point กันได้เลยค่ะ ไปได้เลย
เราถึงปั๊มน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ตอนนี้ปัญหาคือจุด drop point อยู่ตรงไหน หาจุด drop point ก่อนคือมันจะเป็นตู้เหรอ เอาไปตามหาจุด drop point กัน อันนี้แหละคือท้าทายมาก เพราะตอนที่ทำคอนเทนต์เนี่ยคือกำลังงงและสงสัยว่ามันจะมีใช่ไหมจุด drop point เดี๋ยวนู่นน่ะทีมงานกำลังเดินไปดู เจอแล้วเหรอ เจอแล้วทีมงานบอกว่าเจอแล้ว ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเอาขวดกัน เย้ไป โอเคค่ะทุกคนนี่ก็เห็นป้ายอย่างชัดเจนเลยว่า แยกขวดช่วยหมอ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันว่าทำยังไง มาตามมา อันนี้เป็นเฉพาะพลาสติกสะอาดเท่านั้น ถุงพลาสติกหูหิ้วแล้วก็ขวดขุ่นของเราอยู่อันนี้มา นี่เราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว อุ๊ยคือไม่มีสักขวดเลยอะ อันนี้คือเราช่วยหมอนะ จะไม่มีใครเอาไปขายใช่ไหม นี่ค่ะทุกคนเนี่ยเฉพาะแค่ที่เราเอามาก็คือเต็มถังแล้ว แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าจุด drop point อ่ะจริงๆอ่ะไม่ใช่มีแค่ปั๊มนี้นะเดี๋ยวอุ๋มมาจะทิ้งลิงก์ไว้สำหรับเช็คจุด drop point ตามปั๊มหรือตามสถานที่ต่างๆ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อิ่มบุญอิ่มใจมากเลยค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็พยายามรวบรวมมาแล้วก็มาบริจาคอีกเนาะแล้วก็วันนี้นะคะ ก็ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กับช่อง Wonderful นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ นี่อยากจะให้ทุกคนดู เนี่ยที่อุ๋มอิ๋มบอกว่าวิธีการทำชุด PPE อ่ะ เนี่ยเขาจะเอาไปตากเขาจะเอาไปทำเป็นเส้นใยแล้วก็จะได้เป็นเสื้อผ้าของคุณหมอ แบบนี้เลย ไป